สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาพาทุกๆท่านนะครับทำการตั้งค่านะครับให้สามารถคลิกขวาที่เดสก์ท็อปแล้วก็มีปุ่ม Shutdown แล้วก็มีปุ่ม Restart นะไม่ใช่ไม่ใช่ปุ่มครับเป็นเมนูนะครับมี Restart กับ Shutdown ขึ้นมานะครับเวลาเราคลิกขวานะครับทำได้ทั้ง Windows สิบ แล้วก็ Windows สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยววิธีการทำนะครับ เข้าไปที่ Registry Edit นะครับกด Start ขึ้นมานะครับพิมพ์ reg นี่ครับมันก็จะเจอ Registry Editor นะครับเข้าผ่าน Run ก็ได้นะครับใครถนัดเข้าวิธีไหนก็เข้านะครับแต่ผมก็จะเข้าผ่านการค้นหานะครับใน Start แล้วก็พิมพ์ reg ลงไปก็จะเจอ นะครับถ้าไม่เจอก็พิมพ์ชื่อเต็มนะครับ Registry นะครับพิมพ์ให้หมดตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ กด Yes หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับที่จริงตัวนี้นี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำนะครับถ้าใครอยากให้มันเท่ก็ทำได้นะครับแต่ว่าข้อสำคัญก็คือมันเหมือนหัวใจของเครื่องเลยนะครับเหมือนหัวใจของ Windows นะครับพยายามอย่าไปยุ่งกับคีย์อื่นๆอย่าไปลบอย่าไปเลื่อนอย่าไปขยับนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ Windows มีปัญหาได้นะครับที่จริงมันก็ต้องเข้าผ่านคีย์ตัวนี้ครับ root พวกนี้นะครับต้องหมุนเยอะแยะมากมายนะครับหมุนกว่าจะเจอนะครับมันต้องไปตั้งค่าเยอะแยะเพราะฉะนั้น เอาวิธีเดียวกันเลยนะครับผมจะเอาเอาลิงก์ไว้ให้นะครับวิธีการใช้ก็คือผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะจนถึง shell นี่นะครับให้ทำการ Copy ลิงก์นี้นะครับ ที่จริงมันต้องเข้าไปตามนี้แหละนะครับแต่ว่ามันลึกนะครับก็ Copy ลิงก์นี้เลยนะครับ คลิกขวา Copy ลิงก์นะครับจากนั้นก็ ตรงนี้ครับ address bar นี่นะครับก็ลบตัวเดิมออกแล้วก็มาวาง Ctrl V ก็ได้นะครับคลิกขวาวางก็ได้นะครับคลิกขวาเพจตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กด Enter ปั๊บนะครับมันจะวิ่งมาตรงนี้เลยนะครับ มันจะวิ่งมาตรง shell ตรงนี้นะครับตรง shell ตรงนี้นะครับจำดีๆนะครับที่จริงไม่จำเป็นต้องทำตามแบบนี้ก็ได้นะครับผมสามารถ Export เป็นไฟล์ Registry แล้วก็ให้ทุกๆท่านได้สามารถดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็ใช้งานได้เลย ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ขอไม่ทำก็แล้วกันเพราะว่ามันมีปัญหานะครับเรื่องการแชร์ แชร์ไฟล์ใน Google นะครับผมเคยถูกแจ้งเตือนไปแล้วนะครับว่ามันเป็นไฟล์ที่เขาสงสัยว่ามันเป็นการปล่อยไวรัสปล่อยอะไรนะครับก็เลยช่องมันจะโดนปิดนะครับช่องจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นขออนุญาตนะครับไม่แชร์ไฟล์นะครับจะเป็นแนะนำเป็นวิธีการก็แล้วกันนะครับ อ่ามามาถึงวิธีการต่อนะครับตรง shell ตรงนี้ให้ทำการคลิกขวาที่ shell ตรงนี้นะครับคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกคำว่า new นะครับจากนั้นก็เลือกคำว่า key นะครับ เมื่อคลิกที่ new key แล้วนะครับก็ให้ตั้งชื่อเลยว่า shutdown นะครับ พิมพ์ไม่ถูกนะครับ shutdown เดี๋ยวชื่อจริงๆเนี่ยผมจะจะแนบไว้ให้นะครับข้างล่างนะครับ เรียบร้อยนะครับ shutdown นะครับปุ่มนี้ยังทำงานไม่ได้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกขวาอีกใน shutdown ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เมื่อกี้เราคลิกขวาใน shell ใช่ไหมครับ เรา new key ขึ้นมาใช่ไหมนะครับ มันก็จะได้เป็น shutdown ที่เราพิมพ์ตั้งชื่อไปนะครับ ต่อไปก็ให้คลิกขวาใน shutdown นะครับจำดีๆนะครับ คลิกขวาใน shutdown แล้วก็เลือก new นะครับ แล้วก็ key นะครับ เป็นการสร้าง key ซ้อนเข้าไปใน shutdown อีกทีหนึ่งนะครับนะครับ เห็นไหมมันก็จะย่อยลงมานะครับ ก็ตั้งชื่อว่า Command นะครับ Command หรือคำสั่งนะครับ ตัว C นี้เป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ตามหลักภาษาแล้วก็มันก็ตัวใหญ่นะครับ Command นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับตรง Command ตรงนี้นะครับ ตรง Command นี้นะ ติ๊กตรง Command เราจะเจอคำว่า default ตรงนี้อยู่นะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาเพื่อใส่ value นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิก สอง ครั้งนะครับ value data ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทำการ copy ตัวนี้ครับ copy ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่นะ ทั้งแถวเลยนะครับ ทั้งแถวเลยเดี๋ยวผมจะแนบพวกนี้ไว้ให้นะครับ ตัวนี้คำสั่งมันนะครับ copy ปั๊บนะครับ ก็เอามาวางในในนี้นะครับ ทันหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทันเนาะนะครับ ต่อไปผมจะสร้างปุ่ม Restart นะครับ เดี๋ยวแนะนำทีเดียวเลยนะครับ ปุ่ม Restart ก็เหมือนกันนะครับ เราต้องไปคลิกที่ shell เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวานะครับที่ shell นะครับ ที่ shell นะ เหมือนกับ shutdown นะครับ คลิกขวาที่ shell แล้วก็เลือก new เหมือนเดิมครับ new แล้วก็ key นะครับ ตัวนี้เราก็ทำทำการตั้งชื่อว่า Restart นะครับ Shutdown กับ Restart นี่นะครับทันเนาะเหมือนเดิมครับ Restart ก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็ทำการคลิกขวาที่ Restart อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ new นะครับ new key เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า Command เหมือนกันนะครับ enter นะครับนะครับ เหมือนกันใช่ไหมครับ Shutdown นะครับ ก็จะสร้างอยู่ใน shell นะครับ สร้างใน shell แล้วก็สร้าง key เพิ่มเข้าไปเป็น command ที่อยู่ใน shutdown Restart ก็เช่นกัน ก็จะมี command อยู่ข้างในเหมือนกันครับ มันจะเหมือนกันเลยนะครับ ลองลองยุบดูนะครับ ถ้าทำถูกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ Restart ครับ ตรง command นี่เราติ๊กนะครับ ตรง default ตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ให้ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เหมือนกับ shutdown นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา แต่ว่าคำสั่งมันไม่เหมือนกันครับคำสั่งไม่เหมือนกันนะคำสั่งก็คือคำสั่งนี้ครับคำสั่งนี้นะครับ คล้ายๆกันนะครับ แต่เปลี่ยนจากตัว S เป็นตัว R นะครับ หรือการ Restart นั่นเองนะครับนะครับ คล้ายๆกันแต่คนละคำสั่งนะครับ เปลี่ยนจากตัว S เป็นตัว R นะครับก็เอาก็เอามาวางครับ วางลงไปแล้วก็โอเคนะครับทำทันหรือเปล่านะครับ ไม่รู้อธิบายงงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็อธิบายได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับมาดูผลลัพธ์นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ย่อลงไปนะครับ ที่จริงแต่ก่อนนี่ต้อง Restart แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ต้องนะครับ คลิกขวาดูนะครับ ถ้า Windows สิบ มันจะโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ เป็น Shutdown กับ Restart แต่ Windows สิบเอ็ด ต้อง show more option ก่อนนะครับเห็นไหมก็จะมี Shutdown กับ Restart นะครับ อย่าคลิกนะครับ ถ้าคลิกนี่ทำงานเลยนะครับ ผมก็ไม่คลิกเพราะว่ามันจะทำการปิดนะครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังอัดอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาทำใหม่นะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับ ที่จริงมันใส่ไอคอนได้นะครับ แต่ว่าคลิปมันจะยาวนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ หวังว่าจะสามารถทำได้ทุกคนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอธิบายได้ได้เข้าใจหรือเปล่านะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ หากใครที่ทำตามแล้วมันมันไม่ได้นะครับ